มาแล้วครับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ วันนี้ทำเวลาดีนะครับ มาตามเวลาเลยนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่ที่ทางคู่ทางเก่านะครับ ย่านสถานีคลองตะคดนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับวันนี้ มาอย่างแรงนะฮะ ไม่มีเบาเลยนะครับ ด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ เข้าทางใหม่นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองเจ็ด นะครับ นี่ครับชะลอเลยนะครับ วันนี้ มายังด่วนนะครับ เราก็มาเบรกเข้านะครับ นี่ครับ บนอปนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ บนทป ปรับอากาศชั้นหนึ่งแล้วก็ปรับอากาศชั้นสองนะครับ นี่นะครับ ออกจากทางเก่านะครับ เข้าทางใหม่ทางคู่นะครับ ย่าน สถานีคลองตะคดนะครับ เมื่อกี้พอขอรอมาอย่างด่วนเลยฮะ เข้าทางใหม่ไปแล้วนะครับสำหรับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับวันนี้ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ